เอา พี่จะพาน้องสาวแว่น แป้น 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 ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ พี่จะพาน้องสาวบิด 120 พี่จะพาน้องบิดจนให้น้องพอใจ พี่จะพาน้องสาวเด่นแว่น แป้น แป้น แว่น แบน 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 ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ เอา พี่จะพาน้องสาวบิด 120 แต่น้องเดินจิตจนให้น้องพอใจ พี่จะพาน้องสาวแป้น แป้น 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 แบน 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 ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ พี่จะพาน้องสาวบิด 120 เอาจนน้องจะติด จนน้องพอใจ แป้น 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 โอ้ย โอ้ย จะแม่นคักเนาะเจ้านี่เนาะ โอ้ มักหลายเต้นนี่ พี่จะพาน้องสาวแป้น แป้น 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 ขี่แต่น้องพอใจ พี่จะพาน้องสาวบิด 120 จนให้น้องติดใจ <laughs> เอาแป้น แป้น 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 ทำไง แป้น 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 แดน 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 จนให้น้องพอใจ พี่จะพาน้องสาวบิด 120 แบ่งน้องเดจิตที่ให้น้องพอใจ พี่จะพาน้องสาวติดแตน แตน แตน แบน แป้น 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 ที่ให้น้องพอใจ เอา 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 ทำอะไรอีกอะ เอา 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 มุดเข้าไป มุดเข้าไป เอา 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 ว้า เอาลุกขึ้น ให้พี่น้องเห็นหน้าหน่อย ลุกขึ้นให้พี่น้องเห็นหน้าไอรินหน่อยค่ะ น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไรคะ คนสวยชื่ออะไรคะ มาบ๊ายบายพี่น้องก่อนค่ะ เร็วๆ ค่ะ น้องไอริน เฮ้ย จ๊ะเอ๋ เออ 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 เอา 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 ตีหัว